ดูเหมือนเป็นลักษณะของนักวิ่งสาวพลังเยอะยังไงไม่รู้นะ
Test ต่อไปเนาะไหนๆก็มาแล้วก็คือ running analysis ละกัน คือรู้ตัวเลยว่าตั้งแต่ test ล่าสุดเมื่อประมาณปีกว่าๆเนาะเรื่องของกล้ามเนื้อองศาอะไรอย่างนี้พี่แบบเปลี่ยนไปเยอะจริงๆ พี่รู้สึกว่ามันจะมีมุมบางมุมที่พี่ overuse
ถ้าพี่เมจิจะเปลี่ยนจาก sprinter เป็น endurancer สิ่งที่สำคัญคือท่าวิ่งเนี่ยยังไงคือการประหยัดพลังงานมากที่สุด การลงส้นเท้า
อืม
กลางเท้า ปลายเท้าบางทีเราต้องเข้าใจว่าเราไม่สามารถเปลี่ยน
อืม
motion ได้100%เราก็ต้องเข้าใจว่าจุดกำเนิดของเราบางทีมันเป็นข้อผิดพลาดเรา เราจะไปซ่อมมันได้ยังไง เพิ่มกล้ามเนื้อรอบๆตรงนั้นหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ได้จาก
อืม
motion analysis
เพราะฉะนั้น running analysis ก็คือการวิเคราะห์ให้ทุกอย่างมันมาบรรจบในความเป็นตัวเรา แล้วก็วิ่งได้นานที่สุด วิ่งได้ทนที่สุดอ่ะโอเค
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามีอีกคนหนึ่งมาแล้วกันค่ะ คนนี้นะคะอ่ะมาเลยค่ะทัชค่ะสวัสดีค่ะอ่ะทัชค่ะวันนี้ไหนๆมาที่แลบกันแล้วเนาะมาเยี่ยมทัชก็
ฮะ
full body check up เหมือนคุณหมอเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวทัชอธิบายเพิ่มเติมว่าวันนี้เราจะ
<laughs> ครับ
test กันกี่นาที แล้วเวลาเรา test พวก pace เนี่ยเราจะใช้ตัวค่าตั้งต้นคือ pace อะไร
ซึ่งตัว speed ที่เราจะใช้ test นะฮะเราจะใช้ race pace เลย
อืม
เราต้องการที่จะรู้ motion การเคลื่อนไหวใน race pace ว่าพี่เมจิเนี่ยท่วงท่านี้ economy หรือยัง ก็การใช้พลังงานมันมีประสิทธิภาพสูงสุดหรือยัง
โอเคได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวนี้เราจะมาดู race pace ของเมจิกันค่ะกัน ใช้เวลาการวิ่งกี่นาทีนะคะ
ไม่นานครับเราจะใช้ทั้งกระบวนการนี้อยู่ประมาณไม่เกิน 5 นาทีเท่านั้นเองครับพี่เมจิ
โอเคได้เลยงั้นจัดไปค่ะ พร้อมค่ะ
ครับผมครับ
มา
ฮะผมจะให้พี่เมจิทำความคุ้นเคยกับเพจนี้ก่อนประมาณนาทีหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะเคาน์ดาวน์5วินาทีนะครับเพื่อทำ test นะครับแล้วพี่เมจิวิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งผมบอกว่าสิ้นสุดการ test นะครับ5วินาทีเคาน์ดาวน์นะครับ5 4 3 2 1 test ครับ โอเคครับทีนี้สิ้นสุดการ test ครับแล้วก็ตรงนี้ผมขอได้กด stop เลยนะฮะหายใจลึกๆครับฮะ ว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่เขาเก็บสถิติของนักวิ่งทั่วโลกเลยแล้วเขาจะเทียบเส้นสีเขียวก็คือนักวิ่งระดับ elite
อืม
นะครับฮะแล้วก็วงเล็บด้วยว่า elite ในกลุ่ม Eco Sprinter
อืมอืม
นะครับซึ่งในกลุ่มของ Elite ตัวนี้ว่าไปแล้วคือกลุ่ม A บวกบวกซึ่งณตอนนี้พี่เมจิเทียบกับกลุ่ม Elite แล้วเนี่ยพี่เมจิคืออยู่ในคลาส A
Target ของโปรแกรมเนี้ยคือเขาอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็น Eco Sprinter เนื่องจากว่าเป็นนักวิ่งระยะยาวนะครับ
อืม อืม
ตอนนี้สิ่งที่พี่เมจิทำได้ดีแล้วก็คืออยู่ในเกณฑ์ A เนื่องจากว่าใช้พลังงานสอด 2.8 จูลนะครับเหมือนแบบจูลก็เป็นหน่วยหนึ่งของแคลอรี่ก็คือว่าใช้ประหยัดพลังงานมากในการวิ่งต่อครั้งนะครับต่อน้ำหนักตัว
อืม
ถ้าสมมติว่าพี่เป็นคนวิ่งแล้วไม่ประหยัดพลังงานเนี่ยคือจะใช้พลังงานสูงมากในขณะวิ่งประมาณนี้ครับผม
อืมอืมอืม
จากของตารางตรงนี้ฮะ อันนี้คือเป็นลักษณะของการวิเคราะห์ stride ละฮะซึ่งจะเห็นว่าข้อดีครับ
อ่า
คือของพี่เมจิเนี่ยคือเป็นคนที่ลงกลางเท้า ส่วนของ cadence ของพี่เมจิต้องบอกว่าสูงมากใช่ไหมแม้กระทั่งเทียบกับกลุ่มนักวิ่งที่เป็น elite ที่เป็น eco sprinter
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของพี่เมจิเลย ซึ่งผลที่ตามมาคือ contact time ก็น้อยลง ท่าวิ่งของพี่เมจิเนี่ยเป็นท่าวิ่งที่ค่อนข้าง aggressive เนาะอาจารย์ฮอตคือว่า lean forward ก็เยอะด้วย ดูเหมือนเป็นลักษณะของนักวิ่งสาวพลังเยอะยังไงไม่รู้นะ <laughs> ซึ่ง
<laughs> พยายามจะ save ทุกอย่างที่ทำได้ โอเค น้องฮอตคะ วิธีการ test แบบนี้สำหรับคนทั่วไปแบบไม่เคยวิ่งเลย คิดในใจพรุ่งนี้ ฉันจะเริ่มวิ่ง treadmill ครั้งแรกในชาตินี้เลยอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าการ test ตรงนี้เป็นข้อดีด้วยไหมคะสำหรับคนที่เริ่มต้นวิ่ง
ถ้าเป็นนักกีฬา room of improvement หรือว่าช่องว่างในการพัฒนามันจะมีน้อยมาก
อืม
แต่ในขณะที่คนทั่วไปช่องการพัฒนามันจะมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราได้มา test ในสิ่งที่มันถูกต้องและมันมีประโยชน์สำหรับคนที่ตั้งใจจะเริ่มออกกำลังกายเนี่ยเนื่องจากช่องมันกว้างมาก แล้วเราได้รู้ช่องนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เขา improve ได้เร็ว
เพราะอย่างน้อยคือเราต้องมองว่าเขายังไม่เคยวิ่งเลย แล้วพอเรามาปรับว่าอะท่าวิ่งต้องเป็นท่านี้นะถึงจะดีสำหรับ anatomy ของเขาคุณจะได้ไม่ต้องบาดเจ็บกลายเป็นว่าใส่เข้าไปได้ง่ายกว่า
จริงๆแล้วกลุ่มคนที่มา test ส่วนใหญ่เป็นคนทั่วไปด้วยนะครับ
โอ้ดีมากเลย
ใช่ ผมยังจำความรู้สึกได้สมัยที่เราเข้าวงการแรกๆนะ
ค่ะ
วิ่ง 10 กิโลเมตรแล้วใช้เวลาชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยแล้วพอ
นานมากอ่ะ
ใช่แล้วพอเรา improve มา 5 นาทีเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำอะไรนิดนึงก็ได้อย่างอาจารย์ฮอตอ่ะพูดถูกเลยคือปรับท่านิดนึงเรารู้ตรงนี้ปรับตรงนั้นหน่อยแล้วมันปุ๊บมัน1นาที2นาที
อืม
save ขึ้นมาทันทีเลย
ก็จริงนะคะเหมือนถึงว่าจริงๆแล้วผลลัพธ์ที่ดีสำหรับสุขภาพคนทั่วไปเราอาจจะไม่ได้เน้นความเป็นเลิศทางด้านกีฬาข้อดีคือวิ่งเนี่ยมันเป็นเอ็กซ์ไซส์ที่ง่ายมากๆแต่ว่าข้อเสียสำหรับคนที่แบบพอมาเริ่มต้นวิ่งแล้วอาจจะปรับไม่ถูกไม่รู้ว่าเอ๊ะใช้กล้ามเนื้ออะไรวิ่งกลายเป็นว่าพอวิ่งแล้วสุดท้ายก็เลิกวิ่งไปเลยเพราะเกิดอาการบาดเจ็บจิก็เลยอยากจะแนะนำทุกคนว่ามาวิเคราะห์ตรงนี้แล้วจะทำให้เราวิ่งได้ถูกวิ่งได้ดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะทำให้เราวิ่งอย่างมีความสุขแล้วก็ long term living เลยเนาะเราจะเห็นตัวเองว่าฉันอายุ 80 ฉันยังวิ่งอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณนะคะคุณทัชมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณน้องฮอตนะคะคุณหมอฮอตตามชื่อเลยนะก็มาวิเคราะห์มา test อะไรได้เยอะมากทุกอย่างทำได้หมดเลยนะคะที่ STAGE Find The Real U ค่ะ